วันนี้กลับมาหาไอ้เลอะนะครับ ดูครับอ้วนจัดอ้วนจัด อ้วนจัดตบสักที หมันไส้โอ้โห ไอ้เลอะ เลอะ เสียงรถใครวะนะ ฮะ อ่ะไม่ต้องสนใจหรอกพี่ขอมือหน่อย ไอ้ เก่ง มือหน่อยไอ้เก่ง ขอมือหน่อยอืมขอมือหน่อยไอ้โอเคเริ่มหมอบลง เริ่มหมอบลงหมอบ เก่ง โอ้อ้วนจังวะ นอนลงไปเลยนอนลงไปเลย ดูครับตอนนี้อ้วนจัดนะครับไม่ได้วิ่งเลย ไม่ได้วิ่งเลย หมาหน้ามึน หมาหน้าเดียว อืม งงงง เฮ้ยใครวะหยุด มานี่มานี่เร็วมานี่มานี่ก่อน มามาหาก่อนมามา มามานี่มันไปประตูบ้านเลอะมันอยู่นี่เลอะมันอยู่นี่ไป เออนั่นแหละใคร เสียงเรา มานี่มานี่มามานี่นี่มันอยู่นี่เลอะ เลอะเร็ว เร็วเร็วมานี่นี่เร็วนี่ใครนี่ใคร นี่ใคร มานี่ใครใครดูที่ใครใคร ใคร เสียงเสียงก่อน นี่โหดก่อนนี่นั่งลงมานี่หยุดหยุดยัง มา มานี่ก่อน มา มาก่อนเร็ว มาเร็วๆดิ เลอะมา โอ้เรียกก็ไม่อยากมามานี่ ดูครับอ้วนจะมานี่ออกมาลูกโอ้โห นี่นะ ไปขึ้นรถมาขึ้นรถเร็ว มาขึ้นรถขึ้นรถเลย ขึ้นรถนี่ เขาบอกว่าขึ้นรถเร็ว เร็วเลยให้ไว ให้ไวเลย เชือกอยู่ไหน คาบเชือกขึ้นมา คาบเชือกขึ้นมาเชือกขึ้นมา คาบเชือกขึ้นมา โอเค คาบไว้คาบเชือกขึ้นมาคาบไว้คาบเชือกคาบเชือกเออนั่นแหละนั่นแหละคาบไว้คาบไว้ เอออ๋อมันอยู่นี่นี่เอง รู้นี่ ไอเชือกกับรถเนี่ยรู้ดีเลย นั่งลง นั่ง นี่ วัยรุ่นเมกา วัยรุ่นเมกา มือหน่อยลูก เก่ง โอ้โห มือเก่ง อืม อืมอืมอืม เสียงใคร เสียงใคร นี่เลี้ยงอย่างนี้ไม่มีหมัดไม่มีเห็บเลยนะครับ เนี่ย ใครมาใครมาเสียงเฮ้ย นะเสียงใครวะ นานเสียงใครวะ ใคร ใครทำใครอ่ะ ใคร มือ มือ ไอ้หน้าใหญ่ มือ ไหนมันหมอบหมอบในรถได้หมอบลงหมอบหมอบในรถได้หมอบหมอบลง หมอบหมอบดูดิ หมอบ <laughs> มันตัวใหญ่หมอบไม่ได้นะครับ ตัวใหญ่จัดหมอบไม่ไหว อ้วนเกินอ้วนเกิน ไปแล้ว